สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับ TDC Trick ครับ แล้ววันนี้พบกับ Moowan โต้จาก Toyota Diamond Cobra ครับ แล้ววันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเล่น Riktor ให้โหดโหดโหดแบบเล่นให้เก่งกว่า Moowan เลยครับ <laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอน step แบบ Moowan นะครับ step เทพเทพเทพอะครับอันดับแรกคือกด ulti ครับ แล้วก็กดงัด แล้วก็งัดซ้ำ skill สองค่อยค่อยกดนะก็ได้นะครับ เพราะว่า skill สองมันกัน damage กัน ซี ซี skill สองให้แบบคิดดีๆที่จะกดงัดสองที บางคนก็อาจจะไม่รู้ด้วยว่างัดได้สองทีแล้ว skill สองอยู่ในพุ่มอ่ะจริงๆต้องกด ulti ก่อนเข้านะครับถ้าคุณคิดว่า damage พอที่จะข้ามมันได้เลยก็กด ulti แล้วก็ skill หนึ่งเข้างัดสองที แล้วก็ skill สอง ตอนนี้เราสอนจบแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเล่นจริงๆ ให้ดูกันเลยแบบ step Moowan นะครับ โอเค เข้ามาในเกมแล้ว อย่างแรกเลยซื้อรองเท้าก่อนนะ พยายามเข้าเลนให้เร็วๆนะครับ ตัวเราสู้มาจาไม่ได้นะครับผม ในสถานการณ์แบบนี้ เราต้องสลับเลน ไป รออะไรล่ะทุกพ่อ last shot ครับจังหวะนี้ last ไปแล้วหนึ่งตัว นี่เราอยู่ในพุ่มไว้เราอยู่ในพุ่มแอบไว้ก่อนรอมันเดินมานะครับ งัดแม่งเลยสองทีแล้วก็ skill สองอ้าว ulti กดได้ เอาดีตายแน่นอนชัวร์ ulti กดได้ตายไปดิ มันทำอย่างนี้นะครับ นี่อย่างงี้ตายชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ตายชัวร์เฮ้ยโอ้โหเอาดิโดนอีกแล้วเนี่ยอ่าโดนอีกแล้วเข้ามาอย่างนี้ตายแน่นอนชัวร์นี่โอเคสวย ลองเอาไปทำดู work แน่นอน Moowan รับประกัน อันนี้ก็จบไปแล้วครับ วิธีการเล่น Riktor ให้โหดโหดโหดทุกคนก็อย่าลืมเอาไปใช้ด้วยนะครับ ถ้าอยากได้ trick ไหนอยากให้สอนตัวอะไร คอมเมนต์ในคอมเมนต์ของ Toyota Diamond Cobra ด้วยนะครับ เดี๋ยวพวกเราจะจัดให้ <laughs> บ๊ายบาย สวัสดีครับ